Drinking water. In every 10 houses, I have given water for them. And also scholarship for the girl students, because after grade 5, they don't go to school, they get married. So I ask them not to marry, I'll pay for you, you go to school. I also close the pen, and they have some are even they made their
हातले नछेकै त्यो अलि सिधा पारेर हेर्न।
นี่คือดาวเรืองดาวโรย บานไม่รู้โรย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในวิหารมหามายาเทวี สบกครณี คิดว่าสันติประสูติอยู่ตรงนี้มาเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว เป็นสระน้ำอยู่ตลอดกาล ต้นแต่ก่อนต้นสละตัวนี้คงจะเยอะร่มรื่นดี จะเดินเข้าไปข้างในไปอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไปแล้วห้ามถ่ายรูป นี่ธงฉัพพรรณรังสี เต็มไปหมด ต้นไม้ดาวเรือง ฝั่งนู้นเป็นเสียงสวดจากเวียดนาม ฝั่งนี้เป็นพม่า ข้างในไทย <laughs> มีครบทุกชาติ นะ แต่คนไม่แออัดเหมือนกับ พุทธคยา
ปีที่แล้วโยมเขาทำความสะอาดคือพุทธคยาตลอดเลย
เมื่อออกมาจากวิหารมหามายาเทวีมองมาทางด้าน ทิศตะวันออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะทิศใต้ ก็จะเจอ สะสงสนานพระวรกายของพระนางมหามายาเทวี แล้วก็ต้นโพต้นอะไรไม่รู้สารพัดเลย อายุหลายร้อยปี นี่ พญานาคไม่โผล่หัวมาเลย มัวแต่อยู่ในนั้นแหละ ถ้ามีพญานาคด้วยครบเครื่องเลย นี่ดีชอบประทับใจธงฉัพพรรณรังสีมาก เอามาบูชา เอามาขึงมาบูชา อันนี้ชาวเนปาลแท้ๆเข้าฟรี ชาวไทยเสียตังค์ นี่เด็กๆชาวเนปาล คนเนปาลเจ้าถิ่นมาแล้ว ต้นโพ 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 ต้นโพในน้ำ เสียงที่ยินเสียงข้างหลังเสียงสวดจากเวียดนามเสียงดังมากกระหึ่มเลย เวียดนามสวดกลบเขาหมดเลยวันนี้ สถานที่พระพุทธเจ้าประสูติดวงตาเกิดแล้วในโลก
चलिए हम बताएं।
อยู่ในวัดเหรอ
ไม่น่าใช่นะ
ขวาบอกว่าขวา
ที่ไหนของ
ที่ ใช่เขาร่วมมือพระทิเบตนะ
Rajkiya Buddha Vihar Temple.
โอเค
อ๋อ I see.
Nepal.
อ๋อเขาไปไว้ที่นั่นเหรอ I don't know.
Nepal. I am
อ๋อ sorry, in Thai and Nepal together.
Yeah.
อ๋อมันจะมีแบบของเนปาลเขาด้วยของอะไรเงี้ยเราไม่แน่เดี๋ยวต้องเช็คขอพอดี
เขียวน่ะ
เดี๋ยวที่วัดไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดไทย
หลังศาลาเขียวน่ะ
เนี่ยค่ะเรา
เสียงได้ยินแค่นี้คือเสียงสวดของเวียดนาม กระหึ่มเลย คนเยอะ
Bồ Tát Thiện Huệ Bồ Sư Tại Ta Bà Bồ Tát Đông Ra Quán Nhân Duyên Đại Kiết Thanh Vạn Phương Cung Quyết Mộng Ma Nha Bởi voi trăng sao ngà ban thân thái Bồ Tát trong mưa hòa thơm ngát một buổi sáng tinh sơ đi vào đường bóng mà sanh thái tử tinh lan truyền cập xưa răng hoa hậu sanh con mừng vui cả nước non hân hoan cùng vũ trụ tiếng long ca các tầng trời rải bông tâm thân có nước chinh rồng đỡ gót có hoa bay màu hương tâm ở đường dạo qua linh tinh bao viên độ xanh yên có bóng đêm đêm lăng Rong định đường đạo đức lòng ngoài thế gian đệ nhất nhân dưới đất độc tôn từ đó có cây trở thành
นี่คือสภาพภายในสวนลุมพินีวันที่ 28 พฤศจิกายน 2556 ทางนู้นเป็นวัดเนปาลเดินไปวัดเนปาลแล้วไปเข้าห้องน้ำมาสายก็จะร้อนเนี่ยต้องมาแต่เช้า
Với duyên đời ngài mỹ mãn hôm nay đón mừng Phật đản tâm thanh tăng tùng hồng danh giờ này rước lễ dân sinh
นี่ชาวเนปาลเขาก็มา เป็นกลุ่มๆ
Sanh vi hoàng chúng con cùng tất cả chúng sanh sanh đời mà pháp duyên rất may gặp đường từ thuyền tô vừa đón nhầm pháp giá mong ơn đạo sư giáo hóa tâm nhân lẽ đời nhiệm mơ thoa lòng mây thơ nguyên cơ
นี่เขาเข้าแถวมาเป็นระเบียบเนปาล เขามาแสวงบุญมาเที่ยวชมมาทัศนศึกษา อันนี้เจ้าถิ่นชาวเนปาลแท้ๆมา
भगवान् गौतम बुद्धको मामाको घर हो है। मायादेवी मन्दिर मामाको घर हो। गौतम बुद्ध यहीँ जन्मेका। यो कपिलवस्तु लुम्बिनी भन्ने ठाउँ यही हो। ल अब बुद्ध जन्मेको ठाउँमा हेर्छौँ त्यहाँभित्र।
เจ้าถิ่นตื่นสาย รถติดแล้วตอนนี้ทาง พวกชาวต่างชาตินี่เข้ามาชมเร็วมากเย็นด้วย ตอนนี้ประมาณ4 โมงที่นี่ ร้อนแล้ว ร้อนแล้วที่นี่ เนี่ยรถเริ่มติดแล้วการจราจรติดขัดค่อยๆเข้าชมได้ลำบากแล้ว เขาจะเข้าแถวอย่างนี้เนปาล นักท่องเที่ยวทั่วไปจะเข้ามาเร็วก็ออกไปแล้ว อันนี้เจ้าถิ่นเพิ่งจะโผล่หน้ามา <laughs> ตื่นสายแขกตื่นสายก็บอกแขกตื่นสาย เยอะเหมือนมดเลย เริ่มทยอยมาแล้ว รถติดตอนนี้รถติด การจราจรติดขัด มุมนู้นเวียดนามสวดนานแล้ว นี่คือทางเข้า เขาค่อยๆเข้าไปอย่างเงี้ยในวิหารมหามายาเทวีสถานที่พุทธเจ้าประสูติ <coughs> โอ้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  ที่นี่จริงๆก็คือชาวไม่ค่อยอาบน้ำนะบอกไว้ก่อน เขาจะล้างหน้า เพราะได้กลิ่นจะแรงพอสมควร อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ว่าเขานะ แต่เขาจะอาศัยสีฉูดฉาด อาศัยเครื่องแต่งกายในสีฉูดฉาดแต่ไม่ค่อยอาบน้ำเพราะมันเมืองหนาว แล้วมันก็เลยติดนิสัย นี่คือทางเข้าทางเข้ามีสองทาง